พึ่งพาเกิดไรขึ้น
เพิ่งมาเกิดอะไรขึ้นเหรออ๋อผมทำฟาร์มนิดหน่อยครับคนดูครับฟาร์มผมก็จะประมาณ
ยืมตังเพื่อนสามสิบเก็บ
พอพออยู่พอกินนะครับผม
ตัดเซฟแพนด้าด้วยค่ะ ไผ่ทั้งโลกอยู่ที่บ้านปอ ปลูกไม้ไผ่ไว้ขาดทุนหรอค่ะ
ครับ
เอา
ดาวซินโดรม
ซินดมอีหยังสิด่าวรถที่ปลูกต้นไผ่ไว้ถมบ้านที่เรอะ
ไง
ไม้ไผ่มรณะหรือไม้ไผ่อาถรรพ์
คุณรู้ว่ามันพอยังไงเหรอ
ไม้ไผ่ขาดตลาดหรอค่ะ
เยี่ยวดาบผมพังไปสองเล่มแล้วว่าจะตัดไม่หมดเลยอ่ะ
ลงมา ไปแล้วนะที่คือสตรีมเมอร์คนโปรด
อุ้ยจริงเหรอครับ
โปรดเถิดไปเกิดใหม่ไอเยีย
ว่าละ
สถานีไม้ไผ่ขาดทุนระดับชาติอีฮะ
เฮ้ย
บอกพี่ริวด้วยว่าไม่ดับ
ไอ้ริวหนึ่งหัว
อ้า
สวัสดีครับ ร้องไห้ละแอ
โอ้ย
ร้องตามทำไม ไปปลูกในบ้านพี่ต่อนะคะ
อ่า
ทางขึ้นยังปลูก ผีจะออกยังไงแล้วผีว่าช่วยด้วย
ช่วยด้วยธุรกิจเราต้องเติบโตครับอ่าฟาร์มไผ่เล็กๆเราก็จะประมาณนี้นะครับคนดูก็ก็จะเอ้ย
เอ็นดู
เร็ว
เอาเสียงสองไปปัดริวคลั่งจัด
หยุด ขอร้อง
เสียงริวกลบปอมิด
ขอร้องให้กูลงไปก่อน
พี่ปอทำเสียงแปดหน่อย